เหลือ40ใบ เดี๋ยวเราต่อด้วยการันตีSR ต่อนะครับ แล้วยังมีการันตี SSR อีก ปึ้ง มี1ใบนะ อันนี้7แล้วใช่ไหม น่าจะเป็นใบที่7โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห แต่เพลงไม่ใช่อยู่แล้ว ก็ลุ้นอยู่ว่าเป็นตัวอะไร กุยเชียนนะ กุยเชียน ท่า กุยเชียนท่า3ใช่ไหม กุยเชียนมันมี3ท่าอะไรใช่ไหม น่าจะท่า3กุยเชียน ตัวเนี้ย ตอนที่ช่วงมันมานะ บอกเลยว่ามันเป็น good start มากเลยนะ ใช้งานได้ดีถึก มีกัน debuff แล้วก็มีเลือดเยอะนะครับ status ค่อนข้างจะได้มาตรฐานเลยแหละ เป็นตัวแทงที่ดีมาก แต่สุดท้ายก็นะ ก็ไม่ได้มีอะไรออกมาต่อ